สาวหวาน
อีกหนึ่งสถานการณ์ที่หนุ่มๆจะไปหาคู่หากิ๊กใหม่กันก็คืองานปาร์ตี้นั่นเอง แต่ถ้าสาวๆไปงานปาร์ตี้กับแฟน แล้วเกิดมีผู้หญิงคนอื่นมาโปรยเสน่ห์ใส่แฟนหนุ่มล่ะสามสาว
ขาว
Heart Attack เขาจะทำอย่างไรกัน
สวัสดีครับ <laughs> จุ๊บจุ๊บ
นี่
น่ารักอะ
แฟนตัวอยู่ตรงนี้นะมองมาทางนี้แซ่
อะไรเต็งก็แค่มองไปรอบๆแค่นั้นน่ะเต็งคิดมากหรือเปล่าฮะ <laughs> จะ
เต้นต่อก็ได้
ขาวแล้วเกิน
จะจ้าจะจะจะ มันไม่ใช่อ่ะฮะทำไมอ่ะนี่แฟนอยู่ตรงนี้มองทางนี้สิ
แค่มองไปรอบๆแค่นั้น จะแหม่ขาวอึ๋มสวัสดีจ้ะ นี่ เต็ง
สาวหวานอาศัยความบอกทนุถนอมเรียกร้องให้แฟนหนุ่มดูแลอย่างใกล้ชิดใครเห็นก็ต้องรู้ว่านี่แหละแฟนฉันอย่ามายุ่งนะ
นิดหน่อยเบาขนาดนี้ เดี๋ยว ผมมานะฮะ โอ้ยโอ้โห
ตื่นก็
เฮียบอกว่าเฮียไม่ชอบกินอส่วนไงเต็งเต็มหน้าเลยไปกลับบ้าน
มา กูไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้เมาเละเมาเทะอย่างหมาเงี้ย
เอ๊ะแดะ
แกล้งเมาซะเลยพูดจะได้มาดูแลใกล้ๆไม่มีเวลาไปใกล้ชิดคนอื่น สาวเปรี้ยว
จะ เถว่าไถว่าเถว่าไถ ละลานตาเต็มไปหมด ทางนู้นก็ขาวทางนี้ก็อึ๋ม
ชะนี มึงชะนี
ทางนี้ก็หมวยสวยเก๋
มองแฟนฉันเหรอ
ถ้าเป็นสาวเปรี้ยวจะไม่มีทางยอมให้ใครมาแย่งได้ยังไงยังไงก็ต้องแสดงให้รับรู้ว่าชายคนนี้ของฉันนะ
จะโอ้โห จ้าหวานเสน่ห์ซะหน่อยสวัสดีครับ อยากได้เบอร์เฮียไหมฮะ อย่ามาเกาะ
สะบัด
อย่ามาเกาะได้มา จะ
สนุกจัง จะหนีไปไหน
อะไรเนี่ย มาต่อใหญ่กับเฮียฮะ น่ารำคาญ
จ้าจ้าจ้า อยากสะบัดนักใช่ไหม
อะไรเนี่ย
โดนนี่เลย
โอ้ นี่
เธอจะอยู่กับฉันตลอดไป
ตามติดชนิดที่ว่าใส่กุญแจมือซะเลยเหนียวแน่นหนึบไปไหนไปด้วยแสดงความเป็นเจ้าของแบบตรงๆให้มันรู้กันไปเลย
โอ๊ยโอ๊ย ติดคอ
โอ้ยนี่หอยแล้ว
เลงนะ
สาวก๋ากั่น
ฮะเจ้าฮะ สาวกันวิธีนี้แยบยลธรรมชาติในงานปาร์ตี้ที่สุดไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ๆแน่นอน
โอ้ย นี่โอ้โห
ยิ้มดีนักใช่ไหม
นี่บ้างก็ได้คันนี้ก็สวยโอ้โห
ผู้หญิงก็
นี่ เต็ง ทำอะไรของเต็งเนี่ยอะ
มองแล้วมองยิ้ม ยิ้มยิ้มสิ
ใช่แค่นี้โอ้โห
ฮะยิ้มได้นักใช่ไหม
สาวก๋ากั่นใช้วิธีเต้นลืมอายุเหวี่ยงสุดฤทธิ์จนไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ วิธีนี้แหละ มันสุดๆแล้ว แถมยังสลัดศัตรูได้อีกด้วย ชัวร์
กลับบ้าน
เดี๋ยวโทรไปนะโอ้ โอ้โอ้